สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องซักผ้ามินินะเดี๋ยวผมลองซูมออกนะเครื่องเล็กนิดเดียวเองอันนี้คือทดลองใช้มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับแต่พลาสติกนี่ก็ยังไม่ได้แกะออกนะขี้เกียจแกะนะครับมีสติกเกอร์เป็ดสำหรับตัวเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับผมสั่งมาจาก Lazada นะราคานะครับอยู่ที่ 1,500 บาท ถ้าเกิดบวกรวมส่วนลดอะไรต่างๆก็น่าจะเหลือประมาณ 1,400 1,300 นะเนี่ยผมซื้ออันนี้มานะครับก็เป็นรูปอย่างนี้เลยพอซื้อมาแล้วก็ตรงปกอยู่มั้งในรูปมันดูดีกว่าสำหรับตัวเครื่องจริงอ่ะมันเป็นพลาสติกแบบค่อนข้างบางตัวนี้เป็นตัวซักเดี๋ยวเรามาลองซักกัน ใส่น้ำนะครับ เอาฝักบัวได้เหรอใส่ไป ตะกร้านี้มีเสื้อผ้ารวมกันทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะไปใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับอันนี้เป็นตัวปั่นแห้งนี่เราก็บิดมาตรงนี้อันนี้เป็นแบบซักนะแล้วก็ตั้งเวลานะครับมีได้สูงสุดถึง15นาที ตอนนี้นะครับเครื่องซักผ้าก็ทำงานแล้วนี่ มีไฟด้วยนะ มีไฟด้วย การซักนี่ถือว่าโอเคเลยนะ จากการหมุนนะครับก็ถือว่ามีแรงหมุนที่โอเคเลยถือว่าใช้ได้นะสำหรับเครื่องซักผ้าเป็ดอันนี้นะครับเยี่ยมซักเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองปั่นกันเอาจริงๆนะครับผมไม่ค่อยใช้ไอ้ตัวปั่นตัวนี้เท่าไหร่เพราะหนึ่งเลยมันใส่ได้น้อยนะเนี่ยคือมันใส่เสื้อผ้าได้น้อยนะครับอันนี้ผมใส่เสื้อกับกางเกงไปอย่างละตัวนะแล้วเราก็จะเอานี้มาวาง ให้ตรงล็อกมา แล้วก็ใช้ตัวนี้มาปิด กดเข้าไปนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาปรับ เป็นโหมดตรงนี้ แล้วก็กดตั้งเวลาไปเลย มาดูกัน หมุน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 นะครับแล้วก็จะมีหยดน้ำออกมา การปั่นอันนี้จะเป็นการปั่นให้มันหมาดๆจริงๆผมรู้สึกว่าเรา เอาเสื้อผ้ามาบิดเองดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะ โอเคก็รอเวลาไป นี่ครับผมปั่นเสร็จแล้ว มันจะแบบหมาดๆอ่ะถือว่าใช้ได้หรือว่าเราจะ บิดผ้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะพอๆกันนะครับมันจะไม่มีน้ำหยดนะครับเนี่ยผมบีบจะไม่มีน้ำหยดก็คือมันจะแห้งในระดับหนึ่งเลย สำหรับการปั่นของอันนี้แต่ข้อเสียก็คือมันปั่นได้น้อยมากๆเลยนะ น่าจะใส่ผ้าได้ประมาณ 3-4 ชิ้นเท่านั้นต่อการปั่น1ครั้งนะครับเครื่องซักผ้าตาเป็ดตัวนี้นะครับ <laughs> ตาเป็ดก็สมราคานะราคาประมาณ 1,500 นะครับก็คือใช้งานได้จริง ซักได้ปั่นได้นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็โอเคนะสำหรับตัวผมที่ขี้เกียจลงไปซักแบบหยอดเหรียญข้างล่างก็มีเครื่องซักผ้ามินิอย่างนี้ก็โอเคซักในปริมาณที่ไม่เยอะเท่าไหร่ถือว่าใช้งานได้นะครับทั้งการซักแล้วก็การปั่นแต่ส่วนตัวผมชอบการซักมากกว่านะซักก็คือสะอาดใช้ได้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่อง YouTube เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า